สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรเสวตามวันยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของผมชื่อ Quarter of a Note นะฮะ รายการนี้จงใจและตั้งใจไว้ว่าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกนะ เช่นเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เพลง ประวัติศาสตร์นักแต่งเพลงดนตรีคลาสสิกอย่างสนุกสนานพร้อมเกร็ดจากประวัติศาสตร์ด้านอื่นๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเล่าเรื่องดนตรีคลาสสิกได้ เราต้องรู้ก่อนว่าดนตรีคลาสสิกคืออะไร และดนตรีคลาสสิกมาจากไหนนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเราต้องการจะ introduce ดนตรีคลาสสิกให้ทุกคนรู้จักและได้ enjoy กัน เราก็ควรจะต้องเกริ่นสักหน่อยเรื่องประวัติศาสตร์ของดนตรีคลาสสิกตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงจนปัจจุบันทุกวันนี้ เพราะอย่าลืมว่าดนตรีคลาสสิกคือพื้นฐานของดนตรีทั้งหมดถึงปัจจุบันนะฮะ ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นพื้นฐานการเขียนดนตรีในช่วงยุคตะวันตกมาตั้งแต่สมัยยุคกรีกโบราณแล้ว เพราะนั้น <coughs> วันนี้ ก็ขอเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขอให้ enjoy ด้วย ถ้าไม่ว่าอะไรก็กดไลค์กด subscribe กันนิดนึงนะฮะ ทีนี้เราจะเริ่มจากประวัติศาสตร์ของดนตรีคลาสสิกมาตั้งแต่ช่วงยุคปี 1600 คริสตศักราชก่อนคริสตศักราชนะครับ ซึ่งก็คือช่วงยุคกรีกโบราณนะฮะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงยุคที่มีการคิดค้นเครื่องดนตรี เครื่องสายอะไรประมาณนี้ขึ้นมาบ้าง เครื่องสายก็คือเครื่องแบบเราสีแล้วมันจะมีสายที่ขึงทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะครับ ในช่วงยุคกรีกโบราณคือช่วงการเริ่มต้นใช้ดนตรี เพราะว่าในช่วงที่ศาสนาแล้วว่าชนชั้นสูงเนี่ยกำลังรุ่งเรืองอยู่ เขาก็ต้องมีดนตรีเริงรมย์ดนตรีที่ทำให้เขา enjoy และดนตรีที่เหมือนจะเป็นเครื่องสื่อสารกับเทพเจ้า ถ้าใครเคยอ่านเทพนิยายกรีกมาบ้างก็รู้จักเช่นเทพอพอลโลที่เล่นฮาร์ปอย่างเงี้ย ก็จะได้เห็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นดนตรีมาตั้งแต่ยุคสมัยนั้นแล้วนะคะทีนี้ในช่วงยุคกรีกโบราณนอกจากนี้แล้วเป็นช่วงยุคที่คิดค้นทฤษฎีดนตรี ทฤษฎีดนตรีก็คือทฤษฎีที่บันทึกในช่วงยุคตะวันตก พูดถึงหลักการการเล่นดนตรีการเขียนเพลงต่างๆนานาตั้งแต่ยุคสมัยนั้นแล้วนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยถามว่าทำไมจู่ๆดนตรีถึงโผล่ขึ้นมาได้ กลายเป็นดนตรีคลาสสิกที่จะก้องโลกถึงทุกวันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าในช่วงสมัยยุคกรีกโบราณในเมืองเอเธนส์นะฮะต้องไม่สับสนกรีกโบราณกับกรีกทั้งประเทศนะคะอย่าลืมว่าในช่วงยุคกรีกโบราณเนี่ย ชาวกรีกแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มเอเธนส์สปาร์ตันอะไรอย่างนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นชาวเอเธนส์เนี่ยจะเป็นพวก philosophy ซึ่งเชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ อะไรอย่างฟิสิกส์ของเสียงก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยนี้แล้ว นั่นคือช่วงยุคกรีกโบราณนะฮะ ทีนี้ ดนตรีจะเริ่มหลากหลายและเข้าสู่คนมากขึ้นนะฮะในช่วงยุคโรมัน ช่วงยุคโรมประมาณ 753 ก่อนคริสตศักราชและถึงคริสตศักราช 467 เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองหลายๆรอบของจักรวรรดิโรมันนะฮะตั้งแต่เป็นราชอาณาจักรโรมัน สาธารณรัฐโรมัน แล้วก็จักรวรรดิโรมัน นะฮะจักรวรรดิโรมันล่มสลายในปี 467 เมื่อจักรพรรดิไดโอคลีเซียนสละราชบัลลังก์นะฮะ ทีนี้ในช่วงยุคโรมันเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าพอมันมีวิทยาศาสตร์ มีโรงแรม มีการสร้างบ้าน เขาก็จะมีดนตรีที่จะมีคนเล่นให้แบบคนที่คนรวยฟัง และเนื่องจากโรมันเป็นชนชาติที่รบเก่งนะฮะเขาก็จะต้องมีดนตรี ดนตรีก็จะเริ่มเข้ามาอยู่ในวงดุริยางค์อะไรแบบนี้บ้าง เพื่อใช้ปลุกใจกองทหารกองทัพเวลาออกไปรบ นะนอกจากนี้แล้วดนตรียังจะใช้กับการบันเทิงมากกว่าเดิม และคนก็จะเริ่มเล่นดนตรีมากขึ้น เพราะว่าในช่วงยุคโรมันเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่า เป็นช่วงที่ระบอบประชาธิปไตยและความทัดเทียมของประชาชนต่อชนชั้นสูงเริ่มเกิดขึ้น เนื่องจากเขามีระบบปกครองที่ให้ตรีบูนซึ่งก็จะเหมือนสสในเชิงหนึ่งนะฮะเข้ามามีบทบาทในการปกครองประเทศ เพราะนั้น ทั้งดนตรีประชาชนจะมีความรู้มากขึ้น เมื่อก่อนจะเป็นแค่พวกนักปรัชญาอะไรแบบนี้ แต่ประชาชนจะได้รับการเข้าถึงการศึกษาที่หลากหลาย เพราะฉะนั้น ทั้งดนตรีศิลปะแขนงหลายๆแบบ ก็จะเริ่มดังขึ้นมา แต่ทีนี้เนี่ย ช่วงจักรวรรดิโรมันล่มสลายเนี่ยก็จะผ่านยุคมาเรื่อยๆ ซึ่งเป็นยุคแบบว่าที่ไม่ได้มีการพัฒนาด้านดนตรีหรือศิลปะมากมายจนกระทั่งมาถึงช่วงยุคมืด นะฮะช่วงยุคมืดหรือยุค medieval จึงว่าเป็นยุคที่ดังมาก ยุคมืดเนี่ยเริ่มต้นมาได้เพราะว่าสงครามครูเสด ซึ่งเป็นสงครามเพื่อยึดดินแดนศักดิ์สิทธิ์เยรูซาเล็ม นะฮะตอนนี้ผ่านมาแล้ว 5 นาที ทีนี้ในช่วงยุคมืดเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่มืดทางปัญญามาก โดยที่ แม้ดนตรีจะพัฒนามีเครื่องดนตรีใหม่ๆ หลายอย่าง เช่น recorder หรือขลุ่ยในภาษาไทยเรานะครับ แล้วมีเครื่องดนตรีคลาสสิก เช่นไวโอลินวิโอลา การร้องเพลงคอรัสในโบสถ์มากขึ้น แต่ทุกอย่างจะมีพื้นฐานอยู่กับการใช้ศาสนาเป็นเบื้องต้น คือเราเล่นดนตรีเพื่อพระเจ้า เล่นดนตรีเพื่อศาสนา เล่นดนตรีเพื่อโป๊ปอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นดนตรีก็จะไม่ครีเอทีฟแล้วก็ต้องยึดมั่นอยู่กับแค่เนื้อร้องเพลงที่เป็นภาษาละตินที่จะร้องเพื่อให้ พระเจ้าอะไรเงี้ยร้องเพื่อศาสนาไม่ใช่แบบว่าที่คนจะสะดวกแต่ถึงเป็นอย่างนั้นชนชั้นล่างจะได้รับ access สู่ดนตรีมากขึ้นโดยการเล่นเป็นวงบ้างเล่นเพื่อตัวเองอะไรบ้างแต่ไม่มีความกว้างขวางด้านนี้ จนกระทั่งถึงยุคเรเนซองส์เรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา มีแนวคิดด้านวิทยาศาสตร์และการวาดภาพและศิลปะอื่นๆ ดังขึ้นมามาก เช่นเรียกว่าฮะมีการวาดภาพในโบสถ์มากขึ้น ศาสนาก็จะเริ่มแบบว่าลดความ popular มากขึ้นเมื่อคนแบบ พระเจ้าอาจจะไม่ได้มีจริงอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นดนตรีแทนที่รับใช้ศาสนาอย่างเดียวก็จะเริ่มคนจะเล่นดนตรีกันมากขึ้น และชนชั้นล่างเนี่ยนะฮะเขาก็เริ่มเล่นดนตรีกันเป็นวง หลายๆเครื่องดนตรีเล่นพร้อมกัน คนร้องเพลงด้วยกันอย่างสนุกสนานจะมีมาในช่วงยุคเรเนซองส์นะฮะ ทีนี้อย่าลืมว่าในช่วงยุคเรเนซองส์จะเป็นแนวทำนองเดียวหรือว่า monophonic ทีนี้ถ้าทุกท่านถึงจุดนี้งงนิดหน่อยกับว่าสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้คืออะไรผมจะอธิบายให้นิดหนึ่ง ดนตรีเนี่ย มี 3 ประเภทนะฮะดนตรี monophonic polyphonic และ homophonic monophonic คือเพลงที่ร้องอย่างเดียว เล่นอย่างเดียว ไม่ได้มีเมโลดี้หรือคอร์ดอยู่ด้วยกันนะฮะถ้าเราฟังเพลงเนี่ยมันจะต้องมี สิ่งที่เด่นและสิ่งที่คอยเสริมถูกไหมฮะถ้า monophonic คือแค่อย่างเดียว เช่นถ้าร้อง Twinkle Twinkle Little Star <laughs> แค่อันเดียวเนี่ยมันก็คือ monophonic ในเชิงหนึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นในช่วงยุคเรเนซองส์ก็ไม่ได้มีการเล่นดนตรีแบบ ใช้หลาย ๆ แนวทำนองมาประสานเสียงประกอบกัน เพราะดนตรีจะยังอยู่กับแบบว่าการร้องเฉย ๆ บ้าง การร้องเพลงก็อาจจะยังเป็นภาษาละตินอยู่ การบันทึกโน้ตก็ไม่ได้แบบว่าสะดวกหรือกว้างขวางเหมือนทุกวันนี้นะฮะ ต่อไป ถ้าอันนี้ก็ สมมติถ้าใครชอบดู Jurassic Park หรือ Jurassic World แล้วรู้สึกว่าในช่วงยุค Jurassic ของไดโนเสาร์เป็นยุคที่เขารุ่งเรืองเนี่ย อันนี้โผล่มาเลยยุค Jurassic ของดนตรีนะคะคือยุคบาโรก ยุคบาโรกนั้นศาสนากลับมาเฟื่องฟูอีกรอบ ดนตรีเริ่มเล่นเพื่อพระเจ้าอีกรอบหนึ่งแต่ไม่ได้เล่นเพื่อพระเจ้าแบบมั่วๆ หรือเล่นแบบร้องที่คนไม่สามารถเข้าใจได้ ยุคบาโรกเป็นยุคที่ทฤษฎีดนตรีขึ้นมา และทำให้เพลงคลาสสิกนั้นกว้างขวางและมีคนเขียนมากมายมหาศาลนะฮะ ดังๆในยุคนี้ที่ก้องโลกจนถึงทุกวันนี้ก็มีโยฮันเซบาสเตียนบาค อันโตนิโอ วิวัลดีนะฮะ แล้วก็แม้หลายคนอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นคือในช่วงยุคบาโรกเนี่ยจะเป็นการเขียนเพลง polyphonic เมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่อง monophonic แล้ว polyphonic คือการเขียนทำนอง 2-4 อันพร้อมกัน เช่นอาจจะมีเครื่องดนตรี 4 อันเล่นพร้อมกันนะฮะ เช่น quintet quartet อะไรแบบนี้ <coughs> นอกจากนี้แล้ว ยังมีเพลงเช่น fugue และเครื่องคีย์บอร์ดก็จะเริ่มมาในช่วงยุคนี้ฮะ เช่นออร์แกน คลาเวียคอร์ด เปียโนฟอร์เต้ถามว่าเปียโนฟอร์เต้คืออะไร ก็คือคล้ายๆเปียโนที่อยู่ข้างหลังผมนะฮะ แต่ว่าเสียงมันจะแบบว่า แกล้งๆกว่านิดหนึ่งนะคะไม่ได้ทันสมัยเหมือนเปียโนทุกวันนี้ อันนั้นคือยุคบาโรก บาร์กเนี่ยเขียนเพลงดังๆไว้หลายอันเช่น Brandenburg Concerto Prelude in C Major นะฮะถ้าอยากหาฟังก็ลองไปค้นได้เลยนะคะบาร์ก Famous Song เนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาเพียบเพราะว่าบาร์กเนี่ยเขียนเพลงไว้เยอะมาก บาร์กถือว่าเป็นหนึ่งในนักดนตรีที่อาจจะมีความสุขที่สุดนะคะจริงๆว่านักดนตรีคลาสสิกหลายคนก็ถือว่าชีวิตอาภัพเอาการอยู่ แต่เดี๋ยวเราค่อยพูดเรื่องนั้นกันทีหลังเมื่อผมจะเริ่มเล่าเรื่องประวัตินักดนตรีนะคะอันโตนิโอ วิวัลดีเขียน Four Seasons นะคะที่เรารู้จักกันมากที่สุดก็ Spring นะ ถ้าลองไปหาก็จะเจอฟังอีกเหมือนกัน ในอนาคตถ้าอยากฟังจากผมก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะเผื่อผมจะแกะ นี่นอกจากนี้แล้วยังจะมี พอดนตรียุคบาโรกเนี่ยเริ่มดังขึ้นมา แต่ว่าพอบาร์กและวิวัลดีเสียชีวิตเนี่ยฮะประมาณในช่วงปี 1600 ถึงปี 1750 เนี่ยเป็นช่วงที่บาร์กวิวัลดีดังใช่ไหมฮะ ในปี 1750 เริ่มเข้าสู่ยุคที่ศาสนาเริ่มล่มจม ในเชิงหนึ่งนะคะคือคนเริ่มไม่ค่อยศรัทธาศาสนา แต่สิ่งที่คนจะหันมาศรัทธาคือสิ่งที่จับต้องได้เช่นชนชั้นสูง ซึ่งเข้าสู่ยุคที่เราเรียกกันว่ายุคคลาสสิก คลาสสิกเนี่ยก็คือเจ้าชื่อดนตรีคลาสสิกก็จะมาจากยุคนี้ค่ะยุคคลาสสิกเพราะว่า นักดนตรีที่เรารู้จักมากสุด ในดนตรีคลาสสิกแม้กระทั่งคนที่เล่นดนตรีร็อกเฮฟวี่เมทัลก็คงจะต้องรู้จักคือ Wolfgang Amadeus Mozart นะฮะ Wolfgang Amadeus Mozart ทุกท่านก็อาจจะเคยได้ยินเหมือนกันว่าเขาคือใครอะไรอย่างนี้เขาเป็นนักดนตรีคลาสสิกที่เขียนเพลงเพราะก้องโลกมากนะฮะอาจจะดังกว่าบาร์กด้วยซ้ำเอาพูดจริงๆนะฮะ เพราะบางทีคนก็อาจจะรู้สึกว่าเพลงบาร์กมันยากเกินไป นะฮะ Wolfgang Amadeus Mozart เขียนเพลงดังๆไว้เช่นซิมโฟนีหมายเลข 40 นะฮะ Sonata in C Major K545 นะฮะอันนี้ก็เพลงดังเหมือนกันไปหาฟังได้เลยนะครับ Piano Concerto หมายเลข 21 และ Horn Concerto K495 Movement ที่ 3 อันนี้ก็ดังมากเหมือนกัน ถ้าอยากไปหาฟังก็ค้นบน YouTube ได้เลยนะฮะ นี้ในช่วงยุคคลาสสิกสิ่งที่คนทำคือเขียนดนตรีเพื่อชนชั้นสูง อาจจะไม่ได้เพื่อตัวเองนะ แต่เพื่อชนชั้นสูง โมซาร์ทเริ่มแนวคิดของการเขียนดนตรีกว้างขวางมากขึ้น และใช้คอร์ดแปลกใหม่ขึ้นมานะคะแต่เนื่องจากมันเขียนให้ชนชั้นสูงเขาก็อยากจะฟังอะไรที่ลื่นหูถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเพลงของโมซาร์ทในช่วงหนึ่งโมซาร์ทมักจะไม่ได้จ้างโดยวังโมซาร์ทก็เล่นให้วัง 2-3 วัง แต่ว่าในช่วงหลังเนื่องจากโมซาร์ทเป็นคนที่ขาดประสบการณ์ชีวิตและการเงินเนี่ยเขาก็ชีวิตตกต่ำมาก นะจริงแล้วอีกเพลงหนึ่งของโมซาร์ทที่ดังคือ Magic Flute นะฮะ ของที่ปากานินีอะไรอย่างเงี้ยก็จะดังมากตรงนี้ ทีนี้ ยุคคลาสสิกนอกจากโมซาร์ทแล้วก็จะมีไฮเดนอีกคนหนึ่ง แต่ว่าเราจะไม่โฟกัสที่เพลงของนักแต่งเพลงทุกคน แต่วันนี้จะขอเล่าเป็นเรื่องแต่ละยุคมากกว่านะฮะ ก็อาจจะไม่เกริ่นยาวมากนะฮะ แต่ถ้าตามไม่ทันนะฮะ ก็ ลองฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะ อาจจะมีแบบว่าบางจุดที่ผมอาจจะอธิบายซับซ้อนกันไปนิดนึง ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันว่างงตรงไหนอาจจะเอามาเป็นคอนเทนต์ในตอนหน้าก็ได้นะฮะ สุดท้าย 2 ยุคนะฮะ2ยุคสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าสู่ยุคที่แบบว่าดนตรีคลาสสิกเริ่มแบบว่าไม่ได้ popular มากเท่าดนตรีเฮฟวี่เมทัลบ้างเพลงป๊อปบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะพูดถึงยุคโรแมนติก ซึ่งเป็นยุคที่ดนตรีเฟื่องฟูที่สุดนะฮะเพราะว่า คนสลัดนักดนตรีเนี่ยจะสลัดทิ้งความคิดว่าเราต้องเขียนเพื่อใครสักคนหนึ่งเราเขียนเพื่อตัวเองเราเขียนเพื่ออธิบายตัวเองดีกว่าเราไม่ต้องเขียนให้คนอื่นแล้ว ในยุคโรแมนติกเนี่ยฮะจริงแล้วนักดนตรีดังเนี่ยเยอะกว่ายุคคลาสสิกและยุคอื่นมากยุคคลาสสิกอาจจะแค่แบบโมซาร์ทไฮเดนและยุคบาโรกก็อาจจะแค่วิวัลดีกับบาคแต่ยุคนี้ผม list ไว้หลายคนมากจนทั้งอาจจะไม่ได้เล่าทุกคนในรอบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอามาทีละคนและเล่าเรื่องคอนเซปต์ยุคโรแมนติกก่อนดีกว่า ยุคโรแมนติกเริ่มต้นด้วยนักแต่งเพลงชื่อลุดวิกฟานบีโธเฟนอันนี้ก็ดังพอๆกับโมซาร์ทเลยนะฮะขนาดโมซาร์ทบอกว่าในอนาคตคนทั้งโลกจะต้องรู้จักบีโธเฟนคนนี้นะคะบีโธเฟนเป็นคนที่ชีวิตอาภัพมากนะคะหูหนวก ไม่สามารถได้ยินผู้อื่นได้เวลาสื่อสารก็ต้องใช้สมุดจดเขียนเพื่อสื่อสารกับคนอื่น ไม่สามารถได้ยินดนตรีได้แล้วแต่สิ่งที่บีโธเฟนมีคือความมุ่งมั่น และสิ่งที่เขามีคือเขาบอกว่า ดนตรีที่เขาต้องการจะเขียนคือสื่อความในใจของตัวเองออกมาไม่ใช่สื่อเพื่อคนอื่นไม่ใช่เขียนเพื่อมวลชนแต่เขียนเพื่อตัวเองเขียนบอกว่าฉันแสดงอารมณ์ออกมาเพลงบีโธเฟนเนี่ยไม่ได้ popular ตอนเขามีชีวิตอยู่ แต่มา popular หลังเขาเสียชีวิตเมื่อคนที่เริ่ม intelligent และคิดว่าเราทำเพื่อตัวเองได้เราเขียนเพื่อตัวเองได้ก็จะฟังเรายกย่องผลงานบีโธเฟนมากจริงแล้วผมว่าหลายคนก็น่าจะเคยฟังของบีโธเฟนมาเยอะๆนะคะเช่น ซิมโฟนีหมายเลข 9 Ode to Joy อันนี้ก็มีคนเอามาทำเป็นเพลง Heavy Metal Rock ด้วยนะฮะ Piano Concerto หมายเลข 5 Emperor นะคะแล้วก็เป็นซิมโฟนีหมายเลข 3 Eroica ซึ่งเขียนเรื่องเกี่ยวกับจักรพรรดินโปเลียนก็ดังมากเหมือนกัน นะลุยส์ฟานบีโธเฟนเขียนเพื่อแสดงความหมดหวังของเขาในโน้ตเพลงแต่ก็จะมีนักแต่งเพลงคนอื่นที่เขียนดนตรีด้วยความหมายแตกต่างกันไปนะฮะเช่นวันนี้มีโยฮันเนส บรามส์ Hungarian Dance นะฮะ คลาวเดบุชีเนี่ยเขียนเพลงเพื่อลูกสาวของเขาพูดถึงเพลงดังๆก็จะอาจจะมี Dr. Gradus at Parnassum ซึ่งพูดถึงแบบว่าคือ อาจจะใช่แต่ก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยคือเป็นแนวคิด ศิลปะแบบ Impressionist ซึ่งดังในฝรั่งเศสประเทศของเขามากนะฮะ วันนี้มีฟรานซ์ลิสด้วยฟรานซ์ลิสนี่เป็นแบบว่านักเปียโนที่แบบเล่นเร็ว เล่นพริ้วแล้วแบบว่ามือแบบว่าโคตรเขาจริงๆผมว่าเท่มากนะฮะ เขียน Consolation ดังๆหลายอัน ถ้าแบบว่าคนที่เราอาจจะรู้จักมากกว่าเพื่อนก็จะมีโรเบิร์ตชูมันนะฮะที่เขียน Knecht Ruprecht นะฮะฟรานซ์พีเตอร์ชูเบิร์ตเขียนเพลงอาภัพรักให้กับโลกใบนี้เมริตมอสคอสกี้ผู้เขียน Song Without Words คือเพลงร้องแต่ไม่มีเสียงร้อง และใช้ เปียโนหรือว่าเครื่องดนตรีอื่นๆเนี่ยเป็นตัวแทนเรื่องเสียงร้องมากกว่า นิโคลอสปากานินีผู้เขียนเพลงไวโอลินสุดยากที่เอาก็จริงๆครูไวโอลินของผมเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วขนาดถึงทุกวันนี้ก็ยังเล่นไม่ได้นะฮะขนาดแบบว่าจะเก่งแค่ไหนเนี่ยเพลงมันยากมาก นะฮะ จะเล่าอีกสัก 2-3 คนนิดนึงแล้วฮะแล้ววันหลังเราค่อยมา specific ทีหลังดีกว่าว่าคนไหนชีวิตเขาเป็นไรบ้าง เราพูดถึง จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แนวคิดมาในยุคโรแมนติกคือเพลง nationalist เพลงเพื่อชาตินะฮะก็จะมีเฟรเดริกโชแปงเป็นชาวโปแลนด์ในช่วงนั้น มันก็มีสองชาติที่โหยหา independence หรืออิสรภาพจากประเทศเช่นรัสเซียหรือสวีเดนนะฮะก็จะมีโปแลนด์ซึ่งจริงแล้วโชแปงเนี่ยเขาเขียนเพลงเล่นคอนเสิร์ตและเอาเงินส่งไปให้โปแลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่เขารักนะฮะเขาก็เขียนเพลงเกี่ยวกับประเทศของเขาเช่นมาเซอร์กานะฮะ มีชานซิบิลิอุสผู้เขียนเพลงฟินแลนเดียนะฟินแลนเดียนี่ก็ดังมากปัจจุบันมีฐานะเป็นเพลงชาติของฟินแลนด์ด้วย เขาเนี่ยผ่านสงครามโลกครั้งที่2และสงครามโลกครั้งที่1มาและเป็นคนที่แบบว่าโหยหาอิสรภาพให้กับฟินแลนด์จากรัสเซียมาก นะฮะ แล้วก็ มีสำหรับอันนี้ขวัญใจให้เด็กๆนิดนึงนะฮะเซียเก้โปโกเฟียฟผู้เขียน Peter and the Wolf ซึ่งเป็นนิทานที่เด็กๆหลายคนก็จะได้ฟังเหมือนกันนะฮะ เอาก็จริงๆเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปหลังจากนี้แล้วแบบว่าเล่นเพลงทั้งหมดที่วันนี้ผมได้เล่าให้ไปนะคะเพราะว่า อาจจะไม่ได้ค้นกันมากนะคะหรือไม่ก็อาจจะตัดต่อเข้าไปในอันนี้เลยด้วยซ้ำนะฮะต่อไปก็จะมีรัตมานีนอฟนะคะเปียโนคอนแชร์โตหมายเลข2ซึ่งก็ดังมากเหมือนกันเขาพูดถึงแบบว่าในช่วงที่รัตมานีนอฟเขียนเปียโนคอนแชร์โตหมายเลข1ออกมามีคนด่าเขามากแบบว่าเพลงห่วยอะไรอย่างนี้จนทั้งต้องเข้าโรงพยาบาล บ้านะโรงพยาบาลทางจิต ปรากฏว่าคุยกับหมอเนี่ยหมอของเขาบอกว่างั้นเขียนเพลงให้หมอหน่อยเขียนเพลงเล่าให้หมอหน่อยแล้วเขาก็เขียนเปียโนคอนแชร์โตหมายเลข2มาซึ่งดังมากนะฮะ วันนี้ ยุค โรแมนติกก็จะประมาณนี้ฮะจริงๆมีอีก 3-4 ท่านที่ไม่ได้เล่าแต่ว่า เรียกว่าอะไรฮะมันเยอะนะยุคโรแมนติกเนี่ยจะเป็นยุคที่เฟื่องฟูมากสุด ทีนี้ยุคสุดท้ายของเราในวันนี้ <coughs> คือยุคโมเดิร์นหรือนีโอคลาสสิกนะฮะ โมเดิร์นตามชื่อคือยุคใหม่ นะฮะซึ่งเป็นช่วงที่คนจะเขียนดนตรียุคใหม่มากขึ้นนะฮะ คือวันนี้เราก็มีบาตอกซึ่งเขียน Ostinato ซึ่งเป็นเพลงสอบขั้นสูงผมเองก็เคยเล่นเพื่อจะสอบ certificate มาก่อน นะฮะแต่คนที่ดังที่สุด จริงๆ ของยุคโมเดิร์นและเพลงของเขาเนี่ย เคยเอาไปเล่นในสนามกีฬามากมายหลายที่นะฮะคือปีเตอร์อิลิชไชคอฟสกี้ ผู้เขียนเพลงมี3เพลงที่ดังที่สุดของเขานะฮะเพลงที่หนึ่งคือ Violin Concerto in D Major เป็น Violin Concerto อันเดียวของเขานะฮะถ้าลองไปค้นเนี่ยจะเจอแล้วแบบว่า ซึ้งมาก อันที่สองคือ Piano Concerto in B flat minor ซึ่งเป็นเพลงที่แบบโหมโรงแล้วก็เปรี้ยงโครมครามมาก ถือว่าโฉงฉางเอาการอยู่ อันสุดท้ายที่คนชอบมากสุดนะฮะคือ 1812 Overture เนื่องจากไชคอฟสกี้เป็นชาวรัสเซียนะฮะในประวัติศาสตร์สำคัญอย่างหนึ่งของรัสเซียคือการสู้รบกับนโปเลียน และจักรพรรดินโปเลียนยกทัพบุกรัสเซียและหนาวเหน็บ มากนะหนาวแล้วก็ต้องกลับฝรั่งเศสในฐานะผู้พ่ายแพ้ แพ้อะไรไม่แพ้นะ แต่แพ้หนาว เพราะฉะนั้นไชคอฟสกี้ก็เอาปี 1812 ซึ่งเป็นปีที่นโปเลียนบุกกระหน่ำรัสเซียเนี่ยเอามาเขียนเป็นเพลงนะฮะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนในตอนแรกเขาก็จะพูดถึงว่า โอเคกองทัพฝรั่งเศสบุกตะลุยและได้รับชัยชนะ แต่ตอนหลังแบบเฮ้ยกองทัพรัสเซียออกมามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายนโปเลียนก็โดนดันกลับไป มียิงปืนใหญ่ด้วย นะฮะ อีก 2-3 คนก็มีอีกอร์สตราวินสกี้แล้วก็ริมซี่คอสคอฟที่เขียนเพลง Flight of the Bumblebee นะฮะ เพราะฉะนั้นสมมติเล่ามาถึงตอนนี้นะฮะ 20 นาทีนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วดนตรีคลาสสิกเนี่ย เป็นดนตรีที่กว้างขวางและอาจจะไม่ได้ popular มากในวันนี้แต่ถ้าไม่มีดนตรีคลาสสิกโลกทุกวันนี้อาจจะไม่มีดนตรีเลยก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าดนตรีคลาสสิกมันคือจุดเริ่มต้นของดนตรีทั้งหมด นะอาจจะเป็นดนตรีตะวันตกเดี๋ยวเราจะมาบอกทีหลังว่าความแตกต่างระหว่างดนตรีตะวันตกกับดนตรีตะวันออกทางเอเชียของเราคืออะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะหลังจากฟังแล้วก็ขอให้ได้เข้าใจเพลงคลาสสิกมากขึ้นแต่ละยุคและประวัติศาสตร์ของมันเราจะเกริ่นในวันนี้เพื่อจะทำซีรีส์อันนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ก็ถ้าอยากฟังเพลงอะไรตามที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยไปค้นตามชื่อได้เลยนะฮะจะเจอ งั้นวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ